ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดย บัฟชาขนมหวานที่สร้างความแปลกใหม่ด้วยการผสมผสานชาสดกับขนมทานเล่นเข้าด้วยกัน โดยมีท็อปปิ้งสไตล์ขนมหวานกว่า สามสิบ ชนิด เน้นวัตถุดิบนำเข้า แปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร ทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัย สนใจธุรกิจโทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สอง สี่ โตไม่หยุดสำรวจ 7-Eleven ทั่วโลกล่าสุดมากกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย สาขา ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ทั่วโลกโตไม่หยุด โดยข้อมูลเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้มีการเฉลิมฉลองขยายสาขาครบ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย สาขาในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ โดยได้มีการขยายสาขาไปแล้วกว่า สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก และประเทศญี่ปุ่นมีจำนวนสาขามากที่สุดในโลกกว่า สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า สาขาส่วนไทยอยู่อันดับสองที่มีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบห้า สาขา โดยมีเป้าหมายจะเปิดให้ครบ หนึ่งหมื่นสามพัน สาขาภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยากรู้หรือไม่ ตอนนี้ 7-Eleven ทั่วโลกมีจำนวนกี่สาขา วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม มีข้อมูลมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของ 7-Eleven ที่ถือกำเนิดขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยบริษัท เซาท์แลนด์ไอซ์จำกัด เริ่มต้นกิจการผลิตและจำหน่ายน้ำแข็งที่เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส สหรัฐในปีเดียวกัน ทางบริษัทได้นำสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆมาวางจำหน่าย เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า จึงเปลี่ยนเป็นชื่อโทนสโตร์ ต่อมาในปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็น 7-Eleven เพื่อรองรับการขยายกิจการนี้ ซึ่งในระยะแรกเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา หรือ เจ็ด เอ เอ็ม ถึง สิบเอ็ด พี เอ็ม ของทุกวัน อันเป็นที่มาของชื่อ 7-Eleven นั่นเอง ว่ากันว่า 7-Eleven มีการเปิดสาขาใหม่ทั่วโลกประมาณทุกๆ สาม ชั่วโมงครึ่ง และเมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม 7-Eleven สาขาแรกเปิดในมณฑลหูหนานประเทศจีน ทำลายสถิติการขายของทั่วโลกในวันเปิดขายวันแรก มีมูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นสามร้อยสิบ เหรียญสหรัฐ 7-Eleven เติบโตอย่างต่อเนื่อง ไม่แสดงสัญญาณการชะลอตัว โดยเตรียมขยายสาขาไปอินเดียและกัมพูชาในอีกไม่ช้า ส่วนในเอเชียมีสาขาในประเทศจีน ไต้หวัน ฮ่องกง สิงคโปร์ ไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ยู เอ อี และเวียดนาม จำนวนสาขา 7-Eleven ทั่วโลกมีจำนวนมากกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน สาขา ญี่ปุ่นมีจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบหก สาขาไทยมีจำนวน หนึ่งหมื่น สองพันสองร้อยยี่สิบห้า สาขา เกาหลีใต้มีจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่ง สาขา สหรัฐมีจำนวน เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สาขา ไต้หวันมีจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด สาขา จีนจำนวน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก สาขา ฟิลิปปินส์จำนวน สองพันแปดร้อยแปดสิบ สาขา มาเลเซียมีจำนวน สองพันสี่ร้อยสิบเก้า สาขา เม็กซิโกจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ สาขา ออสเตรเลียมีจำนวน เจ็ดร้อยแปด สาขา แคนาดาจำนวน หกร้อยสามสิบสาม สาขา สิงคโปร์มีจำนวน สี่ร้อยแปด สาขา เดนมาร์กมีจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สาขา นอร์เวย์มีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สาขา สวีเดนมีจำนวน แปดสิบห้า สาขา เวียดนามจำนวน สี่สิบสอง สาขา สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีจำนวน สิบสอง สาขา จำนวนลูกค้าเข้าใช้บริการในร้าน 7-Eleven ทั่วโลกประมาณ หกสิบสี่จุดห้า ล้านคนต่อวัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยบริษัท 7-Eleven ญี่ปุ่น จากข้อมูลข้างต้น จำนวนสาขาของ 7-Eleven ทั่วโลกอาจไม่ใช่ตัวเลขจริงณปัจจุบัน แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงมากที่สุด นั่นจึงแสดงให้เห็นว่าร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven มีแนวโน้มที่จะเติบโตและขยายสาขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือเป็นการเปิดสาขาใหม่ทั่วโลกประมาณทุกๆ สาม ชั่วโมงครึ่งนั่นเองค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ